ค่ะอยู่กับช่องนี้หนึ่งแค่มา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรา
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้หลินจะมารีวิวรีวิวโต๊ะหนังสือหรือโต๊ะนักเรียนนั่นเองค่ะที่บ้าน นี่ค่ะตัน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  เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะว่าของที่โต๊ะหลินน่ะมีอะไรบ้าง นี่นะคะเริ่มจากตรงนะคะก็เป็นเป็นการ์ดของแคมปัสค่ะ แล้วตรงก็จะเป็นตั๋วโรงหนังที่ไปดูกับเพื่อนค่ะ แล้วก็อันก็จะเป็น teacher พาทำนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะที่อยู่บนโต๊ะก็คือ นั่นก็คือคูมองค่ะ ต่อไปนะคะ อันก็จะเป็นคอมของลินลินเองค่ะ ต่อไปนะคะ อันเป็นที่วาง iPad นะคะ แต่ว่า iPad ไปชาร์จอยู่ มันก็จะเป็นเงินนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรเนี่ยมาน่าจะเป็นเงินเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่ที่ชาร์จแบตของ ของคอมนะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญ นี่ไฟฉายอุ้ยปืนเลเซอร์เปิดได้ด้วยอืม อืมไฟฉายแบบนี้ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เอา แป๊บนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่นะคะ นี่เป็นไส้ดินสอ มีเป็ดด้วยเลยเอามาไว้ทำไมคะมามามา แล้วก็มีลิปสติกมีอัน ที่แต่งหน้าแล้วก็ลิปมาลิปสติกสองอันยางลบใต้ดินสอกบเหลาลิปสติกอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ลิปสติก ออกไปทางนั้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอลกอฮอล์ ต่อไปก็อันก็เป็นพวกหนังสือนะคะ หนังสือเรียนแล้วก็เป็นหนังสือการ์ตูนแล้วก็หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็จะมีพัดนะคะ แล้วก็อันนี้หนูทำเอง พอเสร็จแล้วอันก็ค่ะก็เอามาปักตรงกลางค่ะ ต่อไปอันเป็นกล้องคาเลคาไลโดสโคปนะคะส่วนอันนี้เป็นไฟจักรยานนะคะ ตอนแบตหมด ก็เลยเอามาไว้ในบ้านก่อนเสร็จแล้วก็สกอตเทปค่ะ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญนะคะ จากออสเตรเลียค่ะป้าหน่องซื้อให้ นี่เป็น Pop It นี่ ข้างหลังก็มีนะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นเครื่องเขียนค่ะ อันนี้ที่สำคัญลินลินทำเอง อืม teacher พาทำเหมือนเดิมนะคะ summer ที่เพิ่งผ่านมา ทุกคนอาจจะถามนะคะว่าอันนี้คืออะไร มันคือลิปสติกจิ๋ว ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือการ์ตูนค่ะ อันนี้หลิน paint เองนะ อืม ต่อไปก็จะเป็นแบบพวกกล่องดินสอนะคะอืมกล่องดินสอ แล้วข้างในก็จะเป็นที่คั่นหนังสือที่ แล้วก็อะไรนี่อะไรเนี่ย ก็จะเป็นพวกดินสออย่างลบไม้บรรทัดอะไรอย่างนี้นะคะ อืม อ่า ต่อไปนะคะ นอกจากตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบพวกสกูชี่ของลิลินนะคะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็มีอีกนะทุกคนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นสกูชี่ไข่ต้ม <laughs> อ่า ต่อไปชั้นนี้นะคะนี่เอา ที่สำคัญเลยนะคะอ่ะ ที่สำคัญก็คือนี่ มันเป็นชากระป๋องจิ๋วนี่หมุนได้จริงนะทุกคนนี่ นี่ ทุกคน ให้สีเหลืองอ่าถามว่าเก็บเก็บยังไงใช่ไหมคะหมุน เก็บค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายนิดเดียว เอา จะเก็บบ่ได้อะ อ่ะเก็บได้แล้วต่อไปก็จะเป็นไฟฉายนะคะ อืม ต่อไปก็จะเป็นพวกหนังสือโน้ตกระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เยอะมาก ต่อไปก็ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ติดนะคะเนี่ยกระดาษโน้ต ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องเปล่าหรือเปล่าของวงบัตรเนี่ย อ้าว อันนี้ก็เป็นการ์ดวงบัตเช่นเดิมนะคะ นี่ค่ะจริงๆแล้วค่ะลิลิมมีอีกนะไม่ได้มีแค่นี้นะ มีใครเนี่ย อืม ใครใครเมนหรือว่าใครเมนใครในวงบัส คอมเมนต์มาบอกด้านล่างคลิปด้วยนะนี่วงบัส โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะใครมีโต๊ะหนังสือหรือโต๊ะนักเรียนที่บ้านนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ อ่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะคะก็อย่าลืม subscribe กดติดตามบ๊ายบาย แต่ว่ายังไม่หมดนะคะไม่ใช่แค่นี้ค่ะก็จะเป็นนี่เป็นชั้นหนังสืออันนี้เป็นไม้ปิงปองค่ะเพราะว่าเพราะว่าตอนป สามคือปีนี้อาทิตย์หน้าเปิดเทอมแล้วก็จะมีปิงปองเรียนปิงปอง แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคนหลินเก็บไว้อ่ะ เนี่ย เนี่ย บ้านหลินติดตุ๊กตาสมบัติอะไรก็ไม่รู้แต่นี่
สมบัติ
อันนี้จากใครเนี่ยลืมแล้ว เป็นไอติมติดได้ แล้วก็ดินสอที่พังแล้วที่ชอบมากด้วย แต่ว่ามันเป็นแบบนี้แล้ว ไส้มันหายมันมาไม่ครบ นี่ค่ะทุกคนแล้วก็นี่สายของแมสซึ่งมันกลายเป็นสร้อยได้ แล้วยังไม่หมดนะคะ เครื่องเหลาดินสอ เมาส์เมาส์ที่พังไปแล้ว แล้วก็ สติกเกอร์ชื่อหลินหลินนะคะอ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย